มาแกะ Baby Tree V1 กัน มา ตื่นเต้นมาก เมื่อกี้กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม
อืมอืม
กลับมาจากโรงเรียน แล้วก็พอเห็นกล่องอันเนี้ย เอิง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 เลย ดีใจเลย
ยัดแทงแทงนิ้วเอาหรอก
แชงหมอน อุ้ยมันยังไม่ได้แกะอีก Baby Tree อุ้ย
ระวังมือ
ดีใจมาก ขอบใจ คุณเบบี้ทีมาส่งนะ เนี่ยมันยังมีอีกอ่ะ เมื่อไหร่จะได้แกะ
ทำไมหลายชั้นยังอะ ทำไมมันหลายชั้นจังอะ
ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
สุดท้ายอะไรอะ
ท้าย สาวอุบสุดท้ายบท้าย
เดี๋ยวดูดิ ดูตรงนี้ก่อน
แกะไม่ออก ตัวอะไรเนาะ
อะไรเนี่ย อืม
ถ่ายอะไรอ่ะ
ก็สัญลักษณ์
เจอแล้วอุ๊ยอะไรวะ เหมือนไม่ใช่เบบี้ทีเลย ใช่ด้วย อย่า
ระวังมือนิ้ว
แล้วถ้ามาวันหนึ่งมันเลิกฮิตอะ มาเกิด
ก็มันอยู่ที่เราว่าเราจะเก็บรักษาไหม
คุณเมื่อกี้ เดี๋ยววิธี เฮ้ยเหมือนตะกิ้งเหมือนตะกิ้ง หนึ่งสองสามแกะ ยิบ ว้าว ตัวจริงคือน่ารักมาก ตะกิ้งเอาเปล่า ผม ขอตากิ้งครับ ผมไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันจะไม่ตรงกับการ์ดเรามาแกะ Baby Tree V1 กันฉีกตรงนี้นะ อย่าดูการ์ดไม่ดูการ์ดนะย่าอย่าบอกด้วย ไม่เห็นการ์ดนะ ถ้าตากิ้งอะได้ มาดูกันเลยแต่จะไม่ดูการ์ดนะ ไม่เห็นนะไม่เห็น ตาแก้ว เสียใจอ่ะ ตาแก้วอีกแล้วไม่ชอบอ่ะ เสียใจอ่ะ จะเริ่มโมโหแล้ว ตาแก้ว ตาแก้วไม่ใช่ตา การ์ดนะครับ การ์ด ได้หมูได้เหมือนจะตุกเลย สิ่งที่เหมือนจะตุก นี่การ์ดเลย เรือจะกิ้งเลยตามันฝืดเลยเพราะว่าเราต้องเอา มันบีบออกได้นะ
ไม่รู้
จริงมันบีบออกได้ ไม่มีกรรไกรตัดเล็บ